เดี๋ยวมาดูน้องพลายนะคะ อยู่ในคอกนะคะ ว่าน้องทำยังไงบ้างนะคะ
อยากออกมาหาแม่
ตอนนี้เดินวนเลยนะคะ เพิ่งกินนมไปเมื่อไม่นานนะคะ
โอ้ขับมาอยู่ที่ไหน
น่าจะอยากออกไปหาแม่นะคะ หูน้องเริ่มกระดิกแล้วนะคะ เริ่มกระดิกแล้ว ชอบมายืนด้วยนะคะ ชอบมายืนเบียดนะคะ น้องพลาย มายืนเบียดทำไม ยืนเบียดทำไมคะ
มันเป็นอ่างเส้นนี้เนาะ อะไร อ่างเจ้าอ่ะนะ
<laughs> ชนแล้วนะคะ ชนพี่ควานแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปลูกไป เดินเล่นนะ เดินเล่นนะครับ
อ่ะก็จะอ้อมไปที่
เหลืองๆตามตัวน้องนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ แม่ควานทาให้น้องนะคะ คุณยายทาให้น้อง เดี๋ยวสายๆคุณตามาก็จะอาบน้ำให้น้องนะคะ อาบน้ำเช็ดตัวให้น้อง อยู่ในคอกนะคะ น้องก็จะ เดินวนไปวนมานะคะ ช่วงตอนกลางคืนเหมือนกันนะคะ สักพักหนึ่ง พอน้องง่วงนะคะ น้องก็จะนอนลงบนกองฟางนะคะ ที่คุณยายได้ปูไว้ให้น้องนะคะ มานอนไหมมา
เออ แก้ค่ะ
ไม่นอนนะคะ เดินเล่น เห็นคุณยายเดินมาก็ เดินตามนะคะ เดินไปหา
ให้เขาหน่อย อาบน้ำให้เขาหน่อย
เดี๋ยวคุณยายจะมา
อาบให้เขาหน่อย
เช็ดตัวให้น้องนะคะ
อาบน้ำเช็ดตัวให้เขาหน่อยตอนเช้าจะได้สดชื่น พอบ่ายๆก็จะอาบให้เขาอีก
แผลที่เล็บนะคะ ตอนนี้ แผลน้องเริ่มแห้งแล้วนะคะ แผลน้องเริ่มแห้งแล้ว
เต็ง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 
รอให้เขาหลุดเองนะคะ
เต็ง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 
คุณยายมาเช็ดตัวให้น้องนะคะ ไม่อยู่นิ่งนะคะ
นี่ ละเดี๋ยวกันได้ละ
เป็นน้ำอุ่นนะคะ เช็ดตัวให้น้องนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ที่ผสมน้ำสมุนไพรเช็ดตัวให้น้องนะคะ
ทาขมิ้นตามหลัง และให้แมลง
ทาขมิ้นด้วยนะคะ
ที่แค่
ไม่นิ่งเลยนะคะ
อยู่เป็นเอื้อนี่นะฮะ เออ เต็ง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 เอ้ยชนแล้วไอ้ชนใหญ่เลยชนใหญ่
โอ้ยชนยายแล้ว
ไอ้ใหญ่
<laughs>
ไอ้ใหญ่มาชนะแล้วยายมาชนะแล้วนี่ จอยจอยนี่เขาเรียกว่าจอยจอยนี่
ไปโดนตัวเขาเยอะไม่ได้เลยนะคะ จะชนอย่างเดียวเลยนะคะ
เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วเขาจะเล่นอย่างนี้เหรอนี่ครับ
ไอ้กระเต่าสิ
เจ๊ดาว เขาจะเล่นน้ำชอบเล่นน้ำ
เล่นน้ำแล้วนะคะ
น้ำไม่ได้ชอบเล่น
ชอบเล่นน้ำนะคะ
ทำให้กัน
<laughs> โดนน้ำแล้วดีใจนะคะ
เขาดีใจ ดีใจมากเลย
ดูงวงน้อยๆนะคะ
ชอบเล่น ชอบเล่นน้ำตัวเล็กๆ
มีร้องขู่ด้วยนะคะ อย่ามาอยู่ใกล้ <laughs> โดนตัวไม่ได้นะคะ
พอสายๆนะก็จะออกสายยางให้ พอตอนเช้าก็จะเช็ดให้ก่อน จะได้สดชื่น